กราบสวัสดีสมาชิกทีเด็ดบอลยืนหนึ่งนะครับวันนี้มาอยู่กับผมประจำวันพุธที่ สิบสาม มีนาคมนะครับวันนี้ก็ยังอยู่กับศึกของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเหมือนเดิมนะครับผมคู่แรกที่ทางบอลยืนหนึ่งจะหยิบขึ้นมาพูดคุยก็จะเป็นการเปิดบ้านของทางแอตเลติโกมาดริดนะครับลีก ทีมจากลีกของลาลีกาสเปนนะครับผมเปิดบ้านรอรับการมาเยือนของทางอินเตอร์มิลานจากลีกของทางเซเรียอาอิตาลีนะครับทั้งสองทีมจะเริ่มลงเตะกันในเวลาตีสามของคืนนี้ เราไปดูด้านผลงานภายในลีกของตัวเองกันบ้างนะครับตอนนี้ทางแอตเลติโกมาดริดลงเล่นในลาลีกาสเปนของตัวเองไปแล้ว ยี่สิบแปด นัด มีชนะอยู่ที่ สิบเจ็ด นัดเสมอ สี่ และแพ้ไปที่ เจ็ด นัดผลิตสกอร์มาได้ที่ ห้าสิบสี่ ประตูและเสียไปที่ สามสิบเอ็ด ประตูตอนนี้มีทั้งหมด ห้าสิบห้า แต้มอยู่อันดับที่ สี่ ของทางลาลีกาสเปนนะครับ และทางด้านข้อมูลที่น่าสนใจของทางแอตเลติโกมาดริดตอนนี้ก็คือพวกเขาเล่นในบ้านของตัวเองในลีกไปแล้ว สิบสี่ นัดนะครับผมและยังไม่แพ้ภายในบ้านของตัวเองเลยสามารถเก็บชนะมาได้ถึง สิบสาม นัดและมีเสมออยู่ที่ หนึ่ง นัด เวลาทางแอตเลติโกมาดริดเล่นภายในบ้านของตัวเองก็ถือว่าฟอร์มค่อนข้างที่จะดูดีขึ้นกว่าเล่นนอกบ้านค่อนข้างเยอะนะครับ เราไปดูกันต่อทางด้านผลงานของทางอินเตอร์มิลานนะครับลงเล่นในเซเรียอาอิตาลีไปแล้ว ยี่สิบแปด นัดเหมือนกันมีชนะอยู่ถึง ยี่สิบสี่ นัดเสมอ สาม และหลุดแพ้ไปแค่ หนึ่ง นัดเท่านั้นเอง ผลิตสกอร์ไปได้ถึง เจ็ดสิบ ประตูและเสียไปแค่ สิบสาม ประตูตอนนี้มีทั้งหมด เจ็ดสิบห้า แต้มอยู่เป็นจ่าฝูงของทางเซเรียอาอิตาลีนะครับผลงานของทางอินเตอร์มิลานเล่นภายในลีกของตัวเองนี้ฟอร์มค่อนข้างที่จะดูเดือดเลยลงเล่นไป ยี่สิบแปด นัดนี้เสียไปแค่ สิบสาม ประตูเท่านั้น อินเตอร์มิลานลงเล่นไป ยี่สิบแปด นัดผลิตสกอร์ไปได้ถึง เจ็ดสิบ ประตูเลยนะครับ เราข้ามไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงาน Head to Head ที่เจอกันมานะครับผมเจอกันมานัดก่อนหน้านี้ก็ จะเป็นการเล่นที่บ้านของทางอินเตอร์มิลานนะครับผมรอบแรกที่เจอกันไปก็ทางอินเตอร์มิลานสามารถเอาชนะไปได้ที่ หนึ่งต่อศูนย์ ประตูนะครับ ตอนนี้ทางอินเตอร์มิลานก็มีสกอร์นำอยู่ที่ หนึ่ง ประตูนะผมผลงานวันคืนนี้ก็ คอยดูกันอีกทีนึงนะครับเราข้ามไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานของทางแอตเลติโกมาดริดตอนนี้กันบ้างนะครับผมแอตมาดริดสิบนัดล่าสุดของพวกเขา ผลงานฟอร์มค่อนข้างแย่นะครับสิบนัดล่าสุดนี้สามารถเก็บชนะมาได้แค่สามนัดเท่านั้นเอง และทางด้านการทำยอดของทางแอตมาดริดตอนนี้ก็สิบนัดสามารถทำยอดออกมาได้แค่สองนัดเท่านั้นนะครับและตอนนี้ทางแอตมาดริดก็ไม่สามารถทำยอดให้กับนักลงทุนไปได้ถึงห้านัดติดต่อกันแล้วด้วย ผลงานของทางแอตมาดริดคืนนี้ก็จะต้องเจอกับทางอินเตอร์มิลานผลงานนี้ค่อนข้างแย่เลยนะครับผมสำหรับแอตมาดริดตอนนี้ เราข้ามไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานส่วนตัวของทางอินเตอร์มิลานกันต่อสิบนัดล่าสุดของพวกเขาตอนนี้ ถือว่าเป็นการเก็บชนะมาแบบรวดเดียวเลยนะผมสิบนัดล่าสุดตอนนี้คือไม่มีเสมอและไม่มีแพ้เป็นการเก็บชนะรวดเลยนะครับ และทางด้านการทำยอดของทางอินเตอร์มิลานตอนนี้ก็สิบนัดล่าสุดของพวกเขาตอนนี้เสียยอดไปแค่หนึ่งนัดเท่านั้นเอง ก็ทำมาเทียบกันที่ผลงานของทั้งสองทีมตอนนี้แล้วอินเตอร์มิลานค่อนข้างที่จะเป็นต่อกว่าอย่างชัดเจนนะครับผม เราไปดูกันต่อที่เรทราคาเรทราคาโตให้มาอยู่ที่ปอปอโอเวอร์เดอร์ตอนนี้อยู่ที่สองลูกควบสำหรับผลงานของทั้งสองทีมแล้วอินเตอร์มิลานค่อนข้างที่จะเป็นต่อกว่าอย่างชัดเจนนะครับผมสำหรับนัดนี้แล้วทางบอลยืนหนึ่งขอไม่วิเคราะห์อะไรเยอะแล้วกันนะครับเพราะฟอร์มของทั้งสองทีมตอนนี้ค่อนข้างที่จะห่างกันเยอะนะครับผม และทางแอตมาดริดเจอกันไปรอบแรกก็แพ้ไปที่หนึ่งต่อศูนย์ประตูด้วยนัดนี้ก็ น่าจะกลับมายากนะครับผมก็ให้ไปที่ทางอินเตอร์มิลานนะครับในเรทราคาที่ปอปอเราไปดูกันต่อคู่ที่สองก็จะอยู่กับศึกของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเหมือนเดิมนะครับผมจะเป็นการเปิดบ้านของทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับผมจากลีกของทาง บุนเดสลีกานะครับเปิดบ้านรอรับการมาเยือนของทาง พี เอส วี ไฮโฮเฟนทั้งสองทีมจะเริ่มลงเตะกันในเวลาตีสามของคืนนี้ เราไปดูกันต่อทางด้านข้อมูลภายในลีกกันบ้างตอนนี้ทางดอร์ทมุนด์นะครับผมลงเล่นในลีกของตัวเองไปแล้วยี่สิบห้านัด มีชนะอยู่ที่สิบสามนัดเสมอแปดและแพ้ไปที่สี่นัดผลิตสกอร์มาได้ที่ห้าสิบประตู และเสียไปที่สามสิบเอ็ดประตูตอนนี้มีทั้งหมดสี่สิบเจ็ดแต้มอยู่อันดับที่สี่ของตาราง ส่วนทางด้าน พี เอส วี นะครับผมลงเล่นไปแล้วยี่สิบห้านัดเหมือนกันมีชนะอยู่ที่ยี่สิบสองนัดเสมอสามและยังไม่แพ้ใครเลยภายในลีกนะครับผมตอนนี้ผลิตสกอร์ไปได้ที่แปดสิบประตูและเสียไปที่สิบสามประตูตอนนี้มีทั้งหมดหกสิบเก้าแต้มอยู่อันดับที่หนึ่งเป็นจ่าฝูงของตาราง ส่วนทางด้านผลงาน เฮดทูเฮด ที่เจอกันมาก็มีทั้งหมดอยู่แค่สองนัดนะครับผมและนัดที่แล้วนี้ที่เจอกันในศึกยูฟ่านี้ก็จะเป็นการตีเสมอกันไปหนึ่งต่อหนึ่งนะครับผมยังไม่มีทีมไหนได้เปรียบเสียเปรียบกันตอนนี้นะครับ เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานส่วนตัวของทางดอร์ทมุนด์กันต่อสิบนัดล่าสุดของพวกเขาก็มีหลุดแพ้ไปแค่หนึ่งนัดเท่านั้นเองสามารถเก็บชนะมาได้ที่หกนัดเสมอสามนะครับ และทางด้านการทำยอดของทางดอร์ทมุนด์ก็ถือว่าค่อนข้างอยู่ในระดับที่ดีพอสมควรนะครับผมสิบนัดนี้พวกเขาเสียยอดไปแค่สามนัดเท่านั้นเองสามารถทำยอดออกมาได้ถึงเจ็ดนัดเลย เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานของทาง พี เอส วี กันต่อสิบนัดล่าสุดของทาง พี เอส วี ก็ผลงานด้านเก็บชนะก็ค่อนข้างดีอยู่เหมือนกันนะผมเก็บชนะมาได้ค่อนข้างเยอะนะครับสามารถชนะไปได้ถึงห้านัดเสมอสี่และแพ้ไปแค่นัดเดียวเท่านั้น แต่ว่าด้านการทำยอดของทาง พี เอส วี ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่สิบนัดตอนนี้นี่พวกเขาสามารถทำยอดออกไปแค่สองนัดเท่านั้นเอง และสิบนัดนิววันเดอร์ต่อก็ออกไปที่อันเดอร์ซะส่วนใหญ่นะผมส่วนมากก็ยิงกันไม่ค่อยเยอะ เราไปดูกันต่อที่ rate ราคา rate ราคาโต๊ะให้ไปที่ทางดอร์ทมุนด์ต่อให้อยู่ที่ควบลูก over under ตอนนี้อยู่ที่สามลูก สำหรับผลงานของทั้งสองทีมแล้วสำหรับนัดนี้ ทางบอลยืนหนึ่งก็ยังมองไปที่ทางดอร์ทมุนด์มากกว่าทาง พี เอส วี นะครับผมดอร์ทมุนด์ค่อนข้างที่จะ ทำผลงานออกมาได้ดูดีกว่าไม่ว่าจะเป็นด้านการเก็บชนะหรือว่าด้านการทำยอดของทางดอร์ทมุนด์ก็ค่อนข้างที่จะดูดีกว่านะครับผม สำหรับนัดนี้แล้วทางบอลยืนหนึ่งให้ไปที่ดอร์ทมุนด์ใน rate ราคาที่ดอร์ทมุนด์ต่อให้อยู่ที่ควบลูกเราไปดูกันต่อคู่ที่สามนะครับผมก็จะเป็นศึกของทางพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเป็นการเปิดบ้านของทางบรอนมัธ เอ เอฟ ซี เปิดบ้านรองรับการมาเยือนของทางลูตันทาวน์ทั้งสองทีมจะเริ่มลงเตะกันในเวลาตีสองครึ่งของคืนนี้ เราไปดูกันต่อทางด้านข้อมูลภายในลีกนะครับตอนนี้ทางบรอนมัธ เอ เอฟ ซี ลงเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษไปแล้ว ยี่สิบเจ็ด นัดมีชนะอยู่ที่ แปด นัดเสมอ แปด และแพ้ไปถึง สิบเอ็ด นัดพลิกสกอร์มาได้ที่ สามสิบเจ็ด ประตูและเสียไปที่ สี่สิบเก้า ประตูตอนนี้มีทั้งหมด สามสิบสอง แต้มอยู่อันดับที่ สิบสาม ของตาราง ส่วนทางด้านลูตันทาวน์นะครับผมลงเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษไปแล้ว ยี่สิบเจ็ด นัดเท่ากันนะครับมีชนะอยู่ที่ ห้า นัดเสมอ หก และแพ้ไปถึง สิบหก นัดเลยพลิกสกอร์มาได้ที่ สามสิบแปด ประตูและเสียไปที่ ห้าสิบห้า ประตู ตอนนี้มีทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด แต้มอยู่อันดับที่ สิบแปด ของตารางส่วนทางด้านผลงาน เฮดเวท ที่เจอกันมาก็ค่อนข้างที่จะออกไปกลางๆอยู่เหมือนกันนะครับผมไม่มีทีมไหนกินขาดเท่าไหร่นะครับ ทางเจ้าบ้านอย่างบรอนมัธ เอ เอฟ ซี นี้สามารถเก็บชนะมาได้ที่ สาม นัดเสมอ สาม และ ก็แพ้ให้กับทางลูตันทาวน์ไปที่ สาม นัดนะครับผม เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานส่วนตัวของทางบรอนมัธ เอ เอฟ ซี ตอนนี้ สิบ นัดล่าสุดของพวกเขาออกไปที่เสมอซะส่วนใหญ่นะครับ สิบ นัดตอนนี้นี่พวกเขาสามารถเก็บชนะมาได้แค่ สอง นัดเท่านั้นเองเสมอไปถึง ห้า นัดเลย แล้วก็แพ้อยู่ที่ สาม นัดสำหรับผลงานของทางบรอนมัธ เอ เอฟ ซี สิบ นัดล่าสุดตอนนี้ก็ ออกไปที่เสมอเยอะซะส่วนใหญ่นะครับเราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานของทางลูตันทาวน์กันต่อ สิบ นัดล่าสุดของพวกเขา มีชนะอยู่ที่ สาม นัดเสมอ สอง และแพ้ไปที่ ห้า นัด ทางลูตันทาวน์ตอนนี้ก็ไม่สามารถเก็บชนะมาได้ถึง เจ็ด นัดติดต่อกันแล้วนะครับ ลูตันทาวน์ตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะแพ้ไปซะส่วนใหญ่เลย แพ้ไปถึง ห้า นัดจาก เจ็ด นัดล่าสุดตอนนี้นะครับผม และทางด้านการทำยอดของทางลูตันทาวน์หลังๆนี่ก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ สิบ นัดหลังสุดตอนนี้นี่เสียยอดไปถึง ห้า นัดเลยและ ห้า นัดนี่ก็จะเป็น ห้า นัดหลังสุดตอนนี้ด้วยนะครับผมสำหรับผลงานของทางลูตันทาวน์ เราไปดูกันต่อที่ rate ราคา rate ราคาโต๊ะเปิดมาแรกๆให้อยู่ที่ทางบรอนมัธ เอ เอฟ ซี ต่อให้อยู่ที่ หนึ่ง ลูก แต่ว่าตอนนี้โต๊ะก็เลื่อนให้ไปที่บรอนมัธ เอ เอฟ ซี ต่อให้อยู่ที่ หนึ่ง ลูกควบแล้วนะครับ over under ตอนนี้อยู่ที่ สอง ลูกครึ่งควบ สาม สำหรับผลงานของทั้งสองทีมแล้วทางบอลยืนหนึ่งคาดว่า ทางบอร์นมัธ เอ เอฟ ซี ถ้าชนะก็น่าจะชนะไม่ขาดนะครับผมมีโอกาสที่จะเสมอซะส่วนใหญ่ด้วย และตอนนี้ก็ทางบอร์นมัธ เอ เอฟ ซี ต่อไปหนึ่งถึงหนึ่งลูกควบแล้วด้วยนะผมสำหรับนัดนี้แล้วทางบอลยืนหนึ่งก็ให้ไปที่ทีมรองแล้วกันนะครับมีโอกาสที่เสมอค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ให้ไปที่ทางลูตันทาวน์ในเรทราคาที่ลูตันทาวน์โดนต่อให้อยู่ที่หนึ่งลูกควบ
ก็จบแล้วนะผมสำหรับผลงานในการวิเคราะห์ของผมในวันนี้นะผมทุกคนเห็นด้วยหรือเห็นต่างยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ให้ผมได้อ่านด้วยนะครับก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ